นี่นะคะคือกล้าที่เราเพาะมาแล้วนะคะ อันนี้อายุประมาณสองอาทิตย์นะคะ นี่นะคะก็คือได้ประมาณหนึ่งคืบแล้วนะคะ ก็คือพอดีเหมาะกับการโยนเลยนะคะ คือเราจะรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะที่เรามาเพาะไว้วันนั้นนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาถอนนะคะ อันนี้คุณยายถอนอยู่นะคะ นี่นะคะ ถอนใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะ จะได้ง่ายนะคะ เวลาขนไป ไม่ยากนะคะ การถอนนะคะ มันไม่ได้แน่นนะนะ ไม่ได้แน่นมากมายนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะสาธิตให้ดู ง่ายมากนะคะ ไม่ไม่ได้ยากไม่ได้แน่นเหมือนเราถอนกล้าที่เรา หว่านในดินนะคะ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างสะดวกสบายนะคะ นี่นะคะ ต้นกล้าของเราเก้าร้อยกว่าถาดนะคะ สวยมาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขนไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะขนไป ขนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่านาเราไม่ได้อยู่ไกลนะคะ เราอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ ก็ขนไปก็จะมี พี่ๆที่มาช่วย โยนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูวิธีการด้วย อันนี้เป็นนาโยนนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มโยน คือเราปั่นดินเสร็จแล้วเราก็เริ่มโยนกันเลยนะคะ ใส่ตะกร้ามาแบบนี้นะ นี่นะคะ อันนี้คือวิธีการโยนของเรานะคะ
ថាអឺចាំចយទៅថាតែកុំតែយើងងើយមក
นี่นะคะ โยน ให้ห่างกันประมาณนี้นะคะ ก็จะพอดีสวยงามนะคะ เดี๋ยวมันก็ตั้งเองนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ โยนไปตั้งไว้เลยนะคะ เห็นอยู่ค่ะ
តែនោះចាដល់ញ៉ាំ
คุณตาอยากออกกล้องนะคะ เดี๋ยว
ចាក់គ្រោះហើយចាក់គ្រោះ
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณตาจะสาธิตการโยนข้าวนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ คุณตาทำไวมากค่ะ เป็นแถวสวยงามเลยนะคะ นานี้ประมาณสิบไร่นะคะ เราใช้เก้าร้อยถาด มีฝ่ายให้กำลังใจด้วยนะคะ
ใจด้วยนะคะ
นี่นะคะที่เราที่เราโยนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าสองสามวันคืนหนึ่งอะไรสองสามวันเนี้ยค่ะ มันก็จะตั้งขึ้นนะคะ จะยืนจะยืนต้นขึ้นนะคะ ที่เขาล้มเขาก็จะยืนขึ้นนะคะ ไม่ ไม่ยากนะคะ